ผม เรียนประเด็นแรกก่อนนะครับวันนี้ เป็นประเด็นที่ มีการให้ข่าวจาก พรรคเพื่อไทยในกรณีของ การแสดงตัวเลขการส่งออก ว่าสะท้อนว่าเศรษฐกิจ มีสภาพดีขึ้นนั้น ต้องขอเรียนว่าเป็นการให้ข้อมูล
อะไรนะ
ข้อเท็จจริงเพียงส่วนเดียวเท่านั้นนะครับ
มาเลย
กรณีการชักตัวอย่างเรื่องของตัวเลขส่งออกที่เป็น
ร้าน โอเค
สินค้าในหมวดอิเล็กทรอนิกส์ที่โตขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สะท้อนว่าการส่งออกนั้น สะท้อนให้เห็นว่าสภาพเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนั้นกำลังอยู่ในทิศทางที่ปรับตัวในขาขึ้นนั้น ต้องเรียนว่า ข้อเท็จจริงในการดูตัวเลข การ พิสูจน์ว่าเศรษฐกิจนั้น อยู่ในสภาวะที่ดีขึ้นหรือลดลงนั้นคงต้องดูจากหลายๆส่วนไม่ได้ดูตัวตัวเลขจากการส่งออกเพียงอย่างเดียว แล้วทีนี้ตัวเลขที่การส่งออกที่นำมาใช้อ้างอิงนั้นก็เป็นตัวเลขเพียงส่วนหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราไปดู สินค้าประเภทอื่นๆก็จะเห็นว่า กรณีของข้าวนะครับ
ซอง
ที่มีมูลค่าการส่งออก ลดลงเป็นอย่างมากแล้วก็ไม่ถึงเป้านะครับ ในปีนี้ที่คาดการไว้เนี่ยก็เป็นตัวสะท้อน ข้อเท็จจริงอีกประการหนึ่ง นอกจากนั้นหนี้ครัวเรือนนะครับก็ยังเพิ่มขึ้นนะครับจากปี ห้าห้าจนมาถึงปีห้าหกเนี่ยนะครับจาก ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สะท้อนข้อเท็จจริงอีกประการหนึ่งนอกจากนั้นยังมีเรื่องของดัชนีราคาสินค้าผู้บริโภคนะครับซึ่งวันนี้ผมคงไม่ต้องโชว์ตัวเลขให้เห็นเพราะว่า วันนี้ทั้งราคาก๊าซหุงต้มค่าไฟนะครับรวมไปถึงค่าการเดินทางคมนาคมต่างๆค่าทางด่วนค่าอะไรก็ขึ้นนะครับ ตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจหลายๆตัวก็ลดลงลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จาก quarter หนึ่ง quarter สองนะครับของปีห้าสี่ไล่มาจนถึงปีห้าห้า ห้าหกเนี่ยนะครับลดลงจาก ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับปีห้าหกปีห้าห้าเนี่ย หก จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลงมาถึงปีห้าหกเนี่ยมันแค่ประมาณศูนย์ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สอง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขทั้งต่างๆทั้งหมดเหล่านี้ก็สะท้อน ให้เห็นว่าการอ้างตัวเลขการส่งออก นะครับแต่เพียงอย่างเดียวแล้วบางหมวดสินค้าเท่านั้นเนี่ยมันไม่สามารถสะท้อนเรื่องของการตอบได้ว่าเศรษฐกิจดีขึ้นหรือเลวลงอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น ทิศทางในการนำเสนอข้อมูลของรัฐบาลหรือของพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมคิดว่าเวลานำเสนอข้อมูลเนี่ยควรจะต้องให้ข้อมูลที่ครบทุกด้านนะครับจะไปอ้างเอา ตัวเลขเพียงหมวดสินค้าบางรายการมาสะท้อนว่าตัวเลขดีขึ้นหรือลดลงอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ได้เพราะถ้าดูจากตารางตรงนี้จะเห็นชัดนะครับว่า ผมนำตัวเลขการนำเข้าและส่งออกของทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยมาแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน นะครับ แม้ว่าการส่งออกจะมากขึ้น จริงอย่างที่มีการ รายงานไปก็ตามนะครับ แต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยสินค้านำเข้าก็ยังอยู่ในปริมาณที่สูงอยู่ และเมื่อเทียบดุลการค้าแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังขาดดุลการค้าอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้จากตัวเลขเนี่ยนะครับว่า ในไตรมาสที่สองเนี่ยนะครับขาดดุลการค้าในเดือนเมษายนถึงพฤษภามิถุนายนเนี่ยนะครับ แปดพันสามร้อย กว่าล้านนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยเวลานำมาอ้างอิงรายงานต่อสาธารณะเนี่ยต้องครบนะครับรอบทุกด้านจะนำตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งมารายงานนั้นคงไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคงต้อง เรียนกับสื่อมวลชน นะครับ กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของทิศทางการปฏิรูปประเทศ ของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ทำอยู่ในวันนี้เนี่ย ตามข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่ามันสะท้อนรูปแบบ วิธีการทำงานของ ระบบ ถ้าเป็นระบบบริษัทก็ต้องเรียกว่าเป็นลักษณะของนายทุนชั้นเลว นะครับ ซึ่ง เราจะพบเห็นวิธีการ ในลักษณะเดียวกันกับการ พยายามสร้างยุทธศาสตร์การปฏิรูปประเทศเนี่ย ในลักษณะเดียวกับที่เราเห็นใน บริษัทที่เขาบริหารอสังหาริมทรัพย์ ในลักษณะที่ใช้อิทธิพลเข้าครอบงำหรือว่าเป็นการบริหารที่ไม่เป็นมืออาชีพ เราพบกรณีของการปฏิรูปประเทศเนี่ยลักษณะคล้ายคลึงกับนายทุนที่พยายามใช้อำนาจบารมีในการกว้านซื้อที่ดิน นะฮะเช่น ประการแรกการใช้กระแสสังคมเนี่ยในการ กดดัน การพยายามในการดึงโทนี่แบลร์นะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับนายมาร์ตี้อา อาติซารีนะครับหรือแม้แต่การเชิญนายโคฟี่อนันต์มาแล้วท่านไม่ได้ตอบรับมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นการสะท้อน ให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามใช้ ภาพกว้างของบุคคลภายนอก นะครับ ในการที่จะมาสร้างแรงกดดัน ในประเทศโดยเฉพาะสร้างแรงกดดันกับพรรคประชาธิปัตย์ กรณีแบบนี้เนี่ยเราจะพบเห็นได้จาก เวลาที่นายทุน พยายามไปกว้านซื้อที่ดิน จากชาวบ้านหรือชาวนาที่ยากจนนะครับเราอ้างว่าจะนำที่ดินเหล่านั้นไป พัฒนาปรับปรุง นะครับสร้างมูลค่าเพิ่มได้เนี่ยเขาพยายามที่จะ หว่านล้อม โดยใช้กระแสสังคมรอบด้านว่าให้เห็นว่าโครงการที่เขากำลังทำนั้นมีประโยชน์มหาศาลเพียงใด แต่ว่าไปใช้ ความคิดเห็นของคนที่อยู่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ นะครับในการที่จะสร้างแรงกดดัน แล้วเราจะเห็นได้ชัดเจนครับว่าเวทีในการพูดคุยเนี่ยนะครับนอกจาก สาม สี่ สอง สาม ท่านที่ผมได้เอ่ยชื่อเนี่ยยังพยายาม นะฮะมีทั้งนายเยนออลบักนะครับ รัฐมนตรีด้านสิทธิมนุษยชนจากสวีเดนนะครับหรือสตีเฟนสตัตแมนนะครับเป็นผู้อำนวยการกรรมาธิการเลือกตั้งนะครับประชาธิปไตยนานาชาติเนี่ยเข้ามาเนี่ย กระบวนการทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยต้องเรียนว่าคนที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้รับรับรู้รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นภายในประเทศอย่างแท้จริง ก็คล้ายๆกับกระบวนการกลุ่มนายทุนอย่างที่ผมบอกนะครับว่าไปใช้คนที่อยู่พื้นที่ห่างไกล แล้วก็มาบอกว่าการทำโครงการของเขาได้มีประโยชน์อย่างไรขอให้คนเหล่านี้เข้ามาแสดงความคิดเห็น เพราะฉะนั้นถ้าเราติดตามกระบวนการในการดำเนินงานในข้อแรกตรงนี้เนี่ยนะครับจะเห็นว่าคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นนายโทนี่แบร์ก็ดีหรือว่ามาร์ตี้อาติซารีก็ดีก็ดีเนี่ยนะครับจะให้ความคิดเห็นอย่างเป็นกลาง ในลักษณะเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งรัฐบาลก็จะใช้ความคิดเห็นเหล่านั้นแหละครับมาเชื่อมโยงตอบโจทย์กับสิ่งที่รัฐบาลต้องการ แต่ว่าเป็นการให้ข้อเท็จจริงข้อมูลเพียงข้างเดียว งั้นผมแนะนำว่ากรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณยิ่งลักษณ์ จริงใจจริงในการที่จะใช้คนเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ ผมคิดว่าควรจะเชิญเขาทั้งหมดซึ่งตอนนี้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับขึ้นเวทีแต่ไม่ใช่การแสดงปาฐกถา แต่ว่า ให้เขาเหล่านี้ขึ้นเวทีพร้อมๆกับท่านนายกยิ่งลักษณ์เอง และเชิญหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งรัฐบาลพยายามบอกว่าเป็นข้อขัดแย้งเนี่ยนะครับ ขึ้นเวทีพูดคุยแล้วถ่ายทอดให้พี่น้องประชาชนได้เห็นเลยด้วยซ้ำก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะได้ได้ความจริงทั้งสองด้าน นะครับว่าข้อคิดเห็นที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการปฏิรูปประเทศในรูปแบบที่คุณยิ่งลักษณ์กำลังทำอยู่นั้นมีเหตุผลอย่างไร แล้วคนที่เขามาชี้แจงเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นโทนี่แบลร์ไม่ว่าจะเป็นมาร์ตี้เองหรือว่าอีกหลายๆท่านที่ผมได้เอ่ยนามไปเนี่ยเขาจะได้เข้าใจปัญหาทั้งสองด้านแล้วสามารถพูดคุยกันได้บนเวทีที่ปราศจากข้อจำกัด อันนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่หนึ่งนะครับที่เราเห็นว่าวิธีการของนายทุนชั้นเลวที่เขาหว่านล้อม คนยากคนจนหรือคนที่หมดทางสู้เนี่ยเขาทำกันอย่างไร วิธีการที่สองคือใช้ผู้มีบารมีมีอิทธิพล หรือมีอำนาจในพื้นที่ นะครับออกมาต่อต้านออกมากดดันนะฮะคนที่คนที่พยายามต่อต้านอยู่ กรณีนี้ก็เห็นได้จากสภาปฏิรูปครับที่ประกอบไปด้วยผู้อาวุโสทางการเมืองหลายๆท่าน ถ้าเรานึกภาพให้ดีนะฮะนายทุนที่เขาใช้วิธีการในการไปหว่านล้อมกดดันซื้อที่เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะวิ่งไปหาใครครับผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือคนมีอิทธิพลในพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่โดนซื้อแล้วทั้งนั้นแหละครับ อาจจะเสนอเงินทองหรือผลประโยชน์ต่างๆให้หรือไม่ก็ถูกหลอก เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เขาพยายามใช้ตัวสภาปฏิรูปเนี่ยนะครับที่ประกอบไปด้วยผู้อาวุโสหลายๆท่านเนี่ยพยายามที่จะบอกว่ากระบวนการในการทำงานตรงนี้มันเดินหน้าไปได้ค่อนข้างดีเป็นที่เรียบร้อย เพื่อพยายามสร้างความชอบธรรม ให้เห็นว่ากลุ่มคนที่เขามีอำนาจในพื้นในอำนาจบารมีเหล่านี้เนี่ยเขาก็ยังเห็นด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมคิดว่าถ้าสื่อมวลชนทำงานหนักขึ้นให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่า อย่าไปตามเฉพาะคุณบรรหารศิลปอาชา ลองไปตามสัมภาษณ์คุณอุทัยพิมพ์ใจชน หรือแม้แต่คุณพิชัยรัตนกุลก็ตามแต่ชวลิตยงใจยุทธ ก็จะเห็นความคิดเห็นที่แตกต่างเพราะวันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าตามแต่คุณบรรหารซึ่งถ้าเราสังเกตให้ชัดเจนก็คือคุณบรรหารเองก็พรรคการเมืองของท่านก็ร่วมอยู่เป็นรัฐบาลกับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์อยู่ดีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นความคิดเห็นมันก็สอดคล้องนะครับ เป็นธรรมดาแล้วครับเวลานายทุนลงไปใช้ผู้ใหญ่บ้านกำนันในพื้นที่มันจะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่คนหนึ่งเสมอที่ ติดสอยห้อยตามไปไหนมาไหนด้วยเป็นประจำ ลองไปถามคนที่เขาร่วมขบวนด้วยอื่นๆอาจจะเห็นภาพที่แตกต่างมากขึ้นแล้วคอยดูนะครับผมเชื่อว่าคนอื่นๆที่เขาเข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วไม่เข้าใจข้อมูลทั้งหมดเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่สามารถอยู่ร่วมกระบวนการปฏิรูปนี้ได้นานนะครับ อันที่สามนะครับ วิธีการที่นายทุนชั้นเลวเขาใช้กันอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้นักเลงอันธพาลมาก่อกวน วันนี้โฆษกพรรคเพื่อไทยพูดชัดครับ ว่าท่านนายกเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย ไปสร้างมิตรไม่เคยไปสร้างศัตรู ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งท่านนายกอยู่ในประเทศเองท่านก็ไม่เคยสร้างศัตรู ท่านก็พยายามสร้างแต่มิตร แต่ว่าปัญหาของท่านก็คือว่าคนรอบตัวท่านเนี่ยส่วนใหญ่จะสร้างแต่ศัตรู เราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ากระบวนการในการ ปฏิรูปในครั้งนี้เนี่ยนะครับท่านนายกก็พยายามหยิบยื่น ไมตรีต่างๆพยายามนำข้อเสนอต่างๆที่ พยายามจะบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ควรจะเข้าร่วมด้วย ด้วยวิธีไหนก็ตามแต่เนี่ย แต่สุดท้ายเราก็จะเห็นกระบวนการของ คนที่อยู่แวดล้อมตัวท่านนายกตัวคุณยิ่งลักษณ์เองเนี่ยออกมาให้ข่าวโจมตี วิพากษ์วิจารณ์ หรือรวมไปถึงนำเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมาผูกโยงเป็นประเด็นเช่นวันนี้เราเห็นชัดเจนคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณคุณประชาพรหมนอกพยายามออกมาให้ข่าวกรณีของความเดือดร้อนของพี่น้องชาวสวนยางว่าเป็นกรณีทางการเมือง กรณีการพยายามผูกโยง สร้างกระแสว่าทุกอย่างเป็นการเมืองเนี่ยแล้วทำให้พรรคพรรคประชาธิปัตย์มีความชอบธรรมน้อยลงเนี่ยก็เป็นกระบวนการที่ เปรียบได้กับการที่ เอานักเลงอันธพาล มา ก่อกวน ผมยังไม่นับกรณีของโฆษกรองโฆษกรัฐบาลโฆษกรองโฆษกพรรคเพื่อไทยพยายามออกมาให้ข่าวในกรณีต่างๆวิพากษ์วิจารณ์พรรคประชาธิปัตย์ในหลายๆกรณีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า วันนี้ ทั้งสามกระบวนการที่มันเกิดขึ้น ในยุทธศาสตร์ของนายทุนชั้นเลวที่เอามาใช้ กับการปฏิรูปประเทศเนี่ยซึ่งผมไม่ทราบว่าท่านนายกมี ไปรับแนวคิดนี้มาจากไหนนะครับ แต่ว่า ผมเรียกร้องอย่างที่บอกก็คือว่าวิธีแรก ถ้าท่านคิดว่าการใช้เวทีภายนอกกดดันพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ผมคิดว่าสิ่งที่เหมาะสมที่สุดคือ ไม่ใช่การปาฐกถา แต่เชิญ ผู้ที่ท่านนายกได้เชิญมาเนี่ยนะครับรวมถึงตัวท่านเองเนี่ย แล้วก็มาเชิญทางพรรคประชาธิปัตย์ไปพูดคุย ผมคิดว่าแบบนี้นะฮะมันก็จะเป็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นคนที่เขาอยู่ภายนอกก็จะเห็นปัญหาชัดเจนว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร นะครับแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยผมคิดว่า ท่านเองอาจจะต้องปฏิรูป เรื่องของการ ใช้คนมาก่อกวนนะครับหางแถวของท่านเนี่ยให้เป็นที่เรียบร้อยให้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าระหว่างที่มาชวนพวกเราไปปฏิรูปการเมืองนะครับแต่ว่าให้ลูกน้อง คอยวิพากษ์วิจารณ์คอยก่อกวนนะครับ คอยกระแนะกระแหนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยผมคิดว่า วิธีการดังกล่าวผมไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์ท่านนายกว่าเป็นลักษณะของการตีสองหน้า แต่ว่าภาพที่มันออกมาเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า ความจริงใจในการ เดินหน้าปฏิรูปประเทศของท่านมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไร วันนี้เอาเลยครับถ้าคิดว่ามีความตั้งใจจริงเนี่ยผมคิดว่าไม่ยากหรอกครับที่คุณยิ่งลักษณ์จะเดินมาบอกคุณอภิสิทธิ์ว่า ขอเชิญไปเสวนาร่วมกับ บุคคลต่างชาติที่เข้ามาร่วมในการเสวนาเหล่านี้แล้วไม่ยากครับที่คุณยิ่งลักษณ์จะเดินไปบอกลูกน้องตัวเองว่าให้หยุดวิพากษ์วิจารณ์ พรรคประชาธิปัตย์ เพื่อจะได้เกิดความสมานฉันท์ปรองดองแล้วก็เดินหน้าปฏิรูปได้อย่างแท้จริง วันนี้โพลก็มีผลสำรวจผลชี้มาอย่างชัดเจนนะครับว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นั้นกังวลในเรื่องของความจริงใจในการแก้ปัญหาเดินหน้าแก้ปัญหาการเมือง นะครับ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับบอกชัดเจนว่านักการเมืองต้องมีจิตสำนึกในความจริงใจในการร่วมมือที่จะทำงานเพื่อบ้านเมืองและส่วนรวม แต่ว่าถ้าภาพของการทำงานของท่านนายกจะอ้างว่าไม่ทราบไม่รู้เนี่ยคงไม่ได้นะครับถ้าท่านยังปล่อยให้กระบวนการในการปฏิรูปประเทศของท่านเดินไปในทิศทางที่ผมบอกไว้สามลักษณะเหล่านี้เนี่ย มันก็สะท้อนให้เห็นว่าท่าน มีความจริงใจในเรื่องของการปฏิรูปประเทศมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ